โอ้พี่สามกล้องเลยเหรอ
สวัสดีครับสวัสดีพี่ด้วยนะครับผมเป็นไงคอนเสิร์ตสนุกไหมครับคุณพี่ เป็นหนึ่งช่วงเวลาที่เราตั้งใจรอคอยอยู่แล้วเรามาแจก4รางวัลนะครับผมวางอยู่ซ้ายมือแล้วนะฮะ ไม่แจก ไม่แจกเป็นกล่องแล้วแจกเป็นถาดไปเลย เอาละครับลำดับต่อไปเรานะครับผมนะฮะ
ขอทุกคนที่ยังอยู่กับเรานะคะขอเสียงหน่อยค่ะ
น่าจะสูงนะ โต๊ะไหนไม่เมาส่งเสียงเลยครับ คนไม่เมาก็ไปอีกสักคนละค่ะ เอาก็ได้แจกพี่ก็ได้แจกนะครับ โต๊ะแรกที่ได้รับนะฮะเค้กหนึ่งถาดนะครับตรงนี้ครับ
12 กระป๋อง
12
โต๊ะ G2 ค่ะ G2 นั่งอยู่ไหมคะ
12ยังอยู่นะครับเดินมารับได้เลยนะฮะ
G2 มารับเค้กค่ะจากหน้าเวทีได้เลยค่ะ G2 อยู่ไหนคะ
ไม่ เฮียเข้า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 ครับ เอาจัดนี่จัดเอ้ย
เดี๋ยวให้เฮียจัด
ไม่กล้าเข้าเลย เฮียเข้าเลยเข้าเลย
เอา reset เครื่องนะฮะเดี๋ยวกลับมาประจำทางก่อนแล้วกันนะครับ
ttvnewonline นะครับ คนดู 400 ล้านวิวนะครับมากที่สุดในประเทศไทยผมกล้าการันตีได้นะครับ
SW6 ครับ
อยู่ไหนคะ
เช็คที่โค้ดน้องได้นะครับก็มีเลขวางอยู่นะ SW6 นะครับ
ศรีวิไลครับน้องกรุงศรีวิไล
ยังอยู่ไหมเอ่ย อยู่นะครับอยู่ครับ
โอเค
ความจริงมันไม่มีแจกรางวัลนะ ผ่านไปไวๆนะคะ
มีทุกงานทุกคอนเสิร์ต
มาแล้ว ข้างล่างอยู่ไหน
ทะลุมาสองคน
จับสองเลย
กับสองเลยนะ
มันจะได้ไม่ช้าเกินไป
สวี13 SW 13 ครับ อยู่ไหม มาเลยครับเรียนเชิญด้านหน้าได้เลยนะครับผม
SW2 ยังอยู่ไหมคะ
SW 2
SW2 SW13 SW2 ยังอยู่ไหมคะ ทำไมมองไม่เห็นว่าสายตาเราสั้นเลย
ไม่น่าใช่ เรียนเชิญครับเรียนเชิญด้านนี้เลยนะครับผมนะนี่
ลูกค้าไม่มารับนะ
SW
กิ๊บจะเก็บไว้กินเอง13รับไป2 SW2
SW 2ครับ
2
2 SW 2นะครับผมอยู่ไหมเอ่ย
2ยังอยู่
เรียนเชิญครับผมเรียนเชิญด้านนี้ได้เลยนะ
จะกินไหวไหมเนี่ยมาแค่
ขอบพระคุณมากๆนะครับขอบคุณมากๆที่มอบความสุขให้ร่วมกันเช็คอินท่านแม่ด้วยนะครับ พี่ทองเอาสักถาดไหมฮะ
เฮ้ย
เบิกเลยหนึ่งถาดเอาให้ไว
ลงไปด้วยได้ไหมอ่ะก็อยากจะถ่ายรูปกับเขาบ้าง
ขอบคุณมากนะครับผมนะเรียนเชิญเรียนเชิญครับ
หนึ่งหนึ่งสองสามอีกรูปครับกล้องนี้นะครับหนึ่งสองหนึ่งสองสาม
รางวัลต่อไปครับ แคมป์หนึ่งนะสนามหนึ่งใช่แคมป์ไหมสนามหนึ่งแคมป์เนาะ สนามนะสนามหนึ่งนะครับเอาเรียนเชิญครับพี่โอ้โหนี่คนนี้มาบ่อย มาทีไรก็เจอนะครับ โอ้ยคนนี้ต้องถ่ายรูปแล้วช่างภาพไปไหนเนี่ย
เอาถ่ายลูกคู่เฮีย
ไม่เป็นไร เดี๋ยว
นะครับอยู่ที่เช็คอินแน่ๆ
หมดแล้ว
โอ้โล่ง
อารางวัลต่อไปสวีท8นะครับ SW8 นะครับอยู่ไหม SW8 นะครับ
ไม่ติดเรื่องฝนนะตรงแคมป์นอกเปิ้ลสามารถ
สวัสดีสวัสดีพี่เบิ้ม
ตอนเปิ้ลทำตอนงานก็700 กว่า ใช่นี่มันติดเรื่องเนี้ยถ้าวันนี้บอกไม่ได้ตัดสินใจนะ
มาดามพี่ทอมพี่ภูมิขออนุญาตครับ
ค่ะ
วันนี้วันที่รวม
พี่ภูมิเลยพี่ภูมิอยู่ด้วยกัน
เดี๋ยวขอเป็นกล้องล้างนะครับ
อ๋อค่ะกล้องล้างกล้องล้าง
โอ้โหงอมเหมือนกันนะนาน
เชิญทุกท่านเลยครับ
ๆนานๆก็จะงอม
คิดถึงนะ
ไหนนะ
เป็นโควิดมาเมื่อไหร่
โอเคเดี๋ยวขอกล้องนี้
ที่ลุงไปเชิญมา
ผมไปเชิญมาดามมา
เนี่ยครับ
อ๋อ
โอเคขอกล้องนี้นะครับ1 2 3อีกหนึ่งภาพครับ1 2 3เรียบร้อยครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะเดี๋ยวถ้าไม่เดี๋ยวเปิ้ลลองดูก่อนว่าเปิ้ลจะทำไงหรือว่าจะลองซาวเสียงหรือว่าสมมติถ้าเราจัดไว้เฮาเราจัดดีๆ เราจะได้สักกี่ร้อยที่นั่ง ถ้าโดยปกติที่เราจัดงานมันจะได้ประมาณ350แต่นี้เด็กมันจะไม่มีที่เดิน นี่เราต้องเว้นที่ให้เขาเต้นกันใช่ไหมล่ะ ใช่ ถ้าเป็นแคมป์นี่ดีมาก
วันนี้พามาเซอร์ไพรส์ครับตกใจ
ดีค่ะดี
ตื่นตาตื่นใจ
พี่ทอม
จริงๆถ้า
นี่อาจารย์ผมเลย
ต้องมาวันหลัง
พี่ทอมนี่เจ้าของร้าน
ค่ะเอาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ผมเล่นพอได้ไหมครับผม
เมื่อกี้เปิ้ลน่ะไม่ได้เปิ้ลอยู่แต่ในครัวตลอดแต่นี้ลูกๆบอกว่าดีมากเลยแม่ จริง ๆอะนะคะนะทอม
เขาขอให้ผมมาอีกเที่ยวหนึ่งต้องขึ้นอยู่กับจอแล้ว
ไม่นี่ต้องพูดก่อนว่า ตอนที่ขายบัตรนะทอมขายยากมาก เพราะว่าเหมือนแต่พอหลังจากเนี้ยเหมือนเสียงข้างในเขาบอก
เขาเริ่มรู้แล้ว
เขาเริ่มรู้แล้วไงว่าโอเค entertain สนุกอะไรเงี้ย
ก็ดูดิแกถ่ายรูปทุกโต๊ะเลย
ถ้าอย่างเงี้ยโอเค เพราะโดยปกติถ้าเราอ่ะ
คุณภาพครับแก้ว
ลูกค้าจะกลุ่มเดิมๆที่เคยซื้อ
ต้องดูก่อนครั้งหนึ่งต้องดู
ใช่ เปิ้ลบอกเหมือนอยากจะให้เปิดใจเปิ้ลบอกเอาไม่เป็นไรงั้นเอาลองมาดูก่อน แม่เชื่อว่าลูกค้าจะต้องชอบนะทอม เปิ้ลคิดว่าอย่างนี้ไง
แล้วเมื่อกี้เข้าใจว่าผมเล่นแต่หนังไงแล้วไม่ค่อยได้ร้อง
ไอ้พวกนั้นมันเด็กใหม่ ไอเด็กเสื้อดำลูกๆเปิ้ลมันเด็กรุ่นใหม่มันไม่รู้จัก
ใช่
แต่เมื่อกี้มันพูดเอง
ที่ทำมา
มันบอกว่าอุ้ยน้าทอมเล่นดีมันพูดอย่างนี้
ขอบคุณมากครับ
โอเคเดี๋ยวมือถือก่อนเลยนะคะ
เอาเลยเอาเลยเชิญเลยเชิญเลย
ภาพนิ่งผมนะครับ โอเคหนึ่งสองสาม อีกหนึ่งภาพครับกล้องนี้นะคะน้าทอมหนึ่งสองสาม เรียบร้อยครับ
ขอบคุณมากครับ
ให้พี่เขาหน่อยค่ะ
กล้องเดี๋ยวขอ
ได้ค่ะ
โอเคกล้องนี้นะครับหนึ่งสองสามอีกหนึ่งภาพครับหนึ่งสองสาม เรียบร้อยครับ
มากันหมดแล้ว อะไรก็ชอบ
มาเห็นเซอร์ไพรส์มากเลย
โอ้จริงๆมันไม่ดีเลยพี่ทอมจริงๆถ้าฝนไม่ตกนะจะแบบ พี่ทอมจะประทับใจมากกว่านี้แล้วลูกค้าน่าจะสนุก โอ้ ก็เลยต้องเตรียมการไว้สองอย่าง
ที่เขาเรียกว่าวางแผนดีมากเลย
ใช่เราต้องวางไว้เลย
แผนสองผมเป็นแผนสามต้องทำมูลค่าเลย
เปิ้ลบอกว่าให้เด็กอ่ะตั้งโต๊ะไว้เลย เพราะเดี๋ยวถ้าไม่งั้นเราพอฝนตกเราย้าย
ลูกค้า happy ผมก็สบายใจแล้ว
ใช่ใช่เขาชอบเลยเขาชอบ
มาเลยครับ เขาบอกขอผมมาอีกรอบนึงเดี๋ยวผมต้องขอทางเฮีย
เดี๋ยวดูจัดการให้ค่ะ
อีกรูปครับหนึ่งสอง
ตอนนี้เหมือนได้เปิดแล้วมันน่าจะขายง่าย
พี่ทอมไม่ชวนพี่ปอนมาด้วยอ่ะ พี่ปอนไม่ชวนพี่ปอนมาด้วยเหรอผมอ่ะ
อ่ะ
ครับโอเค
สรุปเหนื่อยไหมคะ
เอานั่งเลย
ยังไหว
ธรรมดาธรรมดา
ธรรมดาได้ใช่ไหมคะ
ธรรมดามันก็จะเต็มที่อย่างนี้แหละจะเหนื่อยหน่อย แต่ว่ามันก็จะคุ้มค่าตรงนี้ว่าหนึ่งคนดูมีความสุขเราก็ happy แล้ว
พอเราดูหน้าเขาแล้วแบบเนาะ
คนเต้นไม่เลิกก็โอเคแล้ว
สนุกสนุก
ครับ
เหมือนออฟมาก็เหมือนกันออฟก็ไม่ยอมหยุด
แต่ก็ กันเอง
พอเห็นลูกค้าเต้นออฟก็ไม่หยุดเหมือนกันออฟก็สู้
ครับ
ออฟปองศักดิ์อะเนาะออฟก็สู้สุดชีวิต
พี่โปงโหที่ว่าเขาตำหนิพี่โปงอย่าไปตำหนิก็แล้วมันเป็นเพลง soft เนาะมันเป็นเพลงร็อกร็อก soft อ่ะมันก็ต้องเล่นอย่างนั้นแหละมันจะไปเต้นมันคงลำบาก มันก็เลยออกจะเป็นเพลงฟังครับเพลงเต้นนะเนี่ยพี่หมูนี่
น้ำหมู
พี่หมูกับเพลงเต้นเออได้
น้ำหมูก็ได้อยู่
ครับ พี่หมูก็ไปด้วยกันบ่อย แต่นี่ ทางบริษัทเขาก็เริ่ม ทำผมกับพี่หมูราคาเดียวกันบอกว่าผมว่ายังไม่เพิ่งถามเพิ่งประชุมเมื่อวานตอนเช้า
ค่ะ
บริษัทวอร์เนอร์บอกว่าต้องทำราคาเท่าพี่หมูก็ทำไม่ได้ ผมว่าทำถ้าทำลูกค้าเก่าเราจะเสีย เพราะว่าลูกค้าเก่าเรายังอยู่ในระดับนี้อยู่
คนละ rate
พี่หมูก็160,000ไงแต่ผมยังไม่ถึงแสนเนี่ยมันก็ยัง
ถ้า rate เนี่ยเดี๋ยวมันค่อยๆสู้ไปได้ค่ะไปได้
ครับ ใช่ แต่เขาอยากทำเพราะว่า ขายแพ็กเกจ
อันนี้เปิ้ลไม่ได้ขายแพงเลยนะคะอย่างโต๊ะ VIP เนี่ย
นี่ดีแล้วอย่างเงี้ยดีแล้วผมก็เลย
เปิ้ล ขายถูก
บอกบริษัทว่าอย่าไปขึ้นอย่าเพิ่งขึ้นอย่าเพิ่งไปทำราคาถ้าไปหมู
เปิ้ลบอกลูกๆว่าไม่เป็นไรคือเอาขายแค่ได้พอจ่าย
ผมว่าตอนเนี้ยเราต้องเล่นเล่นโชว์ให้เขาเห็นก่อนว่าฝีมือเราเป็นยังไง
ถ้าบางร้านเนี่ยเขาไป เห็นค่าตัวศิลปินของเราไป up บัตรแพงมันไปไม่ได้ไงนี่เปิ้ลอ่ะขายเท่าเสมอตัวแต่เปิ้ลอาศัยเดี๋ยวเรามาขายเครื่องดื่มเอา
ไปนะไปเรียกน้องมากินข้าวดิ
เขาอยู่ห้องเขาจัดให้อยู่ห้องหนึ่งใช่ไหม ได้ได้ครับ
อ๋อเดี๋ยวผมไปครับ
นั่งนี่เลยกันเนี่ย
เดี๋ยวให้เขาเอาแอลกอฮอล์มาไอ้นี่ให้มันร้อนๆหน่อย